ของพี่ครับราคา266 260 บาท สแกนได้ทางนี้เลยจ้ะ โขกเลยนะเจ๊ ไปเรียกแวะคีบได้เลยนะจ๊ะในวัวไปเลย เอ็นแก้วจะดุนใหญ่ๆเลยลูกพี่ เลือกคราจอดจองได้เลยนะจ๊ะขีดละ40 บาทจ้ะใช่จ้ะ260เรียบร้อยจ้า น้ำต้มอะไรดีครับมีเปรี้ยวขม ขอสองอย่างจ้ะเปรี้ยวกับขม เนื้อเยอะเนื้อเยอะ ได้เลยเยอะมาก เนี่ยถ้าแกอนุญาตให้มีเมียเพิ่มแกจะไม่เหนื่อยขนาดนี้หรอก ถ้าไม่มีใครช่วยนะ
มึงไม่มีใครช่วยนะ มีดนะเหนื่อยนะ
เฮ้ยเช้าวะ เฮ้ย
อะไรนะมุ้ย
ชักยิ่งใหญ่ซะแล้วต้องไปข้างหลังซะแล้วเนี่ย
จะให้เราเต้นเป็นข้างหลังอย่างเดียว ก็ไม่ต้องมา เองมาเองขายเลยนะเนื้ออย่างเดียวจะส่งให้ จะทำให้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอย่าวางก่อน
มันเหนื่อยเดี๋ยวก็ตกลูกกับวิ่งอยู่นี่
ขอบคุณครับ